เครื่องดำแสงแดงดีวะ กด done เครื่องดำแสงแดงเนี่ยเป็นไง เครื่องแม่งโคตรโหดนะ สวัสดีครับผมวันนี้ในช่อง toner nine นะครับผมวันนี้ในเกม Roblox โหมด Custom PC Tycoon นะครับผมก่อนรับชมคลิปนี้ขอกดไลค์ให้ครบ9ไลค์ได้ไหมครับผมโอเคนะครับผมขอบคุณมากนะครับวันนี้ผมจะมาสอนหาเงิน diamond นะครับในเกมนี้ในโหมดนี้ ก็ไม่เชิงสอนหรอกโอเคก่อนอื่นเราคลิกไปตรงที่ TP แล้วเราก็คลิกไปตรงที่ ADV Store เพื่อไปซื้อเครื่องขุด เหรียญ diamond นะครับผมแบบขั้นเทพนะมันอัปเดตมาใหม่เว้ยไม่รู้ว่ามันมานานหรือยังนะ <laughs> นี่นะครับผมเนี่ยช่วงนี้มันมี กิจกรรม Easter egg ยังไม่หมด <laughs> ก็มาเก็บไข่กันได้นะเพื่อไปแลกคอม โอเคก็จะประมาณนี้นะครับผมเครื่องนี้นะครับผมเซตสีฟ้านี่มันจะหาเหรียญ diamond ได้เยอะมากนะครับผมถ้าใครมี4เครื่องก็จะหาได้ประมาณ 1,000 ล้านต่อ5นาทีอะไรประมาณนั้นหรือเปล่าเนี่ยดูดิผมมี 20,000 ล้านนะตอนนี้โอเคเราก็ซื้อไปนะครับผมราคาก็เอาเรื่องเหมือนกันนะ 32M เลยนะอันเนี้ย กดซื้ออย่างละอันไปเลยนะโอเค อันนี้ 20M นะของมูลค่าเยอะนะ 38M 40M อันเนี้ย แรมแบบแพงกับเมนบอร์ด <laughs> อันนี้เป็น CPU นะ CPU 48M อันนี้เป็นอะไรวะ มา พัดลมอะไรก็ว่าไปฮาร์ดดิสก์มาดิ power supply power supply เหมือนเตารีดจังวะ <laughs> โอเคเราก็วาร์ปไปที่บ้านของเรานะเพื่อไปประกอบ ตอนนี้ผมมีอยู่3เครื่องนะใช่ไหมอันนี้เป็นเครื่องเก่านะ โอเคแล้วก็กด edit ไป แล้วก็ remove แล้วก็ไม่เอาแล้วก็ remove add item เข้ามาใหม่นะครับผมนี่เป็นเครื่องเนี้ย แบบ เราสามารถตกแต่งสีได้ตามใจชอบเลยนะผมมีสีไหนเลย ผมจะเอาสีแดงแล้วกันนะเครื่องแดงแรงฤทธิ์ เครื่องไม่แรงขุดแกงได้ไงไม่ใช่ละ เปลี่ยนเป็นไฟแดงด้วยเดี๋ยวเครื่องแดงๆไปเลย ต่อไปเราก็จะใส่อะไรวะใส่ ฮาร์ดดิสก์ข้างในไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะผมขี้เกียจผมไม่เปลี่ยน <laughs> พัดลมก็ไม่เปลี่ยนเพราะว่าของภายในมันไงมันไม่เกี่ยวกัน เราเน้นข้างนอกสวยเราเน้นข้างนอกสวยเมนบอร์ดเนี่ยอันเนี้ย เอาเดี๋ยวต่อไปใส่แรมนะท่านผู้ชมแรมแม่งแบบ ดูดิ16 คูณ 16 <laughs> กี่กิกก็ได้มันขุดได้เยอะจริงๆนะท่านผู้ชมเราดูได้เลยนะ เนี่ยถ้าใครแบบอยากหาเงิน diamond อยากติด top เซิร์ฟเนี่ย ก็แนะนำเลยเครื่องเนี้ยโอเคแล้วก็กด done ไปแล้วเสร็จนี่เป็นไงล่ะเครื่องแดงแสงสีฟ้า ผมแก้ไขเครื่องได้ไหมให้มันแสงแดงได้ไหม ให้มันแสงแดงด้วย ไม่เอาดีวะ เครื่องดำแสงแดงดีวะ กดดอนเครื่องดำแสงแดงเนี่ยเป็นไง เครื่องแม่งโคตรโหดนะ ดูแล้วมันจะขึ้นแบบแป๊บเดียวนะท่านผู้ชมแบบเงินเยอะมากเลยนะ เดี๋ยวรอดูเงินขึ้นนะครับผมนะ เห็นไหมมันขึ้นเร็วมากเลยนะประมาณ5 นาทีจะได้ประมาณ 1,000 ล้านได้ป่ะ ถ้าจำไม่ผิดเดี๋ยวรอดูได้เลย ก็จะประมาณนี้นะหมดนี่เดี๋ยวเรามาเยี่ยมออฟฟิศเราดีกว่าเว้ยไม่ได้มาเจอกันนานแล้วออฟฟิศผมก็ไม่ได้เสริมเติมแต่งอะไรมากมายนะท่านผู้ชม มีหน้าจออะไรป่ะวะ เนี่ยผม add หน้าจอเข้าไป <laughs> โคตรเท่เอาดิ add หน้าจอเข้าไป เห็นไหมเงินเพิ่มรัวๆเลยท่านผู้ชมเงินเพชรดูดิ มันเป็นอะไรที่หาเงินเพชรโคตรง่ายเลยนะ แล้วก็คอมตรงนี้ไม่ได้มีแก้ไขอะไรนะนี่อันนี้เป็นคอมได้มาจากกิจกรรม Easter egg เว้ยเก็บไข่แลกคอมนะคอมเท่เหลือเกินมีเครื่องเดียวในโลก <laughs> มีเครื่องเดียวในร้านผมนี่แหละ ที่เหลือก็กระหลงโปงหมดนะคอมประกอบสีมั่วๆไป <laughs> ดูดิเดี๋ยวมาดูตังขึ้นกันนะท่านผู้ชมนะกับ ที่ขุดบิตคอยของเรานะจะเป็นเงิน diamond <laughs> มันได้เยอะจริงๆนะเว้ยแบบแป๊บเดียวดูดิ ผมนั่งบ่นอยู่เนี่ยมันก็จะขึ้นไปเรื่อยๆนะ แต่เหรียญ diamond น่าจะหายากที่สุดใน map นี้แล้วนะ เนี่ยมาดู top เซิร์ฟนะครับผมไม่รู้ว่าเขาหาได้ไงนะ1 ล้าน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 แล้วเนี่ย อันนี้เหรียญโกเยอะสุดในเกมเหรียญ อะไรเนี่ยเหรียญ cash เยอะสุดในเกมดูดิ อยากติด top เซิร์ฟเว้ย <laughs> ดูดิคนนี้เขาหาได้ไงมาเล่นทั้งวันทั้งคืนเลย <laughs> ของผมมี28ของเขาเท่าไหร่เลย100 กว่านะ เดี๋ยวตกแต่งสีร้านใหม่ก่อนดีกว่า สีฟ้าจะได้ดูสดใสสักหน่อย เฟรมมาแบบเฟรมดำไปเลย เน่ฟ้าชมพูเวน ฟ้าดำแบบมืดๆไปเลยเขาแบบร้านดำมืดไปเลย <laughs> แม่งดำทั้งร้านเลยแบบ dark ๆหน่อย เราได้ลองขาวหมดเลย ร้านแม่งแบบขาว เนี่ยเอาสีนี้ดีกว่ามันจะได้สดใสสักหน่อย โอเคนะครับผมก็จะประมาณนี้เห็นไหมงั้นผมแบบขึ้นแป๊บเดียวนะผมยืนคุยอยู่แป๊บเดียวเนี่ย จะได้1,000 ล้านแล้วแป๊บเดียวเหรียญ diamond นะ ประมาณ3 นาทีนะเห็นไหม เนี่ยไม่ถึง5 นาทีด้วยซ้ำได้1,000 ล้านที่ผมบอกไว้ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับ การหาเงิน diamond ให้ได้เยอะๆนะ ก็ลองเก็บเงินดูแบบมาลองทำเซตนี้ดูนะท่านผู้ชมตอนนี้ผมมี4เซตแล้วถ้าใครยังไม่มีก็เอาเซตเดียวไปก่อนนะก็จะทำให้เราหาเงิน diamond ได้แบบโคตรเยอะเลยโอเคก็จะประมาณนี้นะครับผม โอเคนะครับผมวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมกับการหาเงิน diamond กับที่ขุดเหรียญ diamond สุดโหดของเราโอเคไปแล้วครับผมบ๊ายบายใครว่าวิ่งแบบเร็วเลย <laughs> ไปแล้วครับ ไปแล้วไปแล้วบ๊ายบาย